ไม่ อาบีมันยูไม่รับสาย ผมไม่เข้าใจเลยทำไมอาบีมันยูต้องบอกให้ชิวานีไปเจอข้างนอกด้วย ทำไมทำแบบนี้
ใจเย็นนะเจส เออ คุณแน่ใจนะว่าอาบีมันอยู่โทรมานะ
แน่ใจค่ะ คุณหนูบอกก่อนออกไปข้างนอก
อ๋อรากูรู้ไหมว่าชิวานีไปไหน
ครับท่าน คุณหนูกำลังไปเจอกับคุณอาบีที่ไหนสักที่ผมกำลังตามไป
โอ้โอ้โอเคโอเค ได้เลยโอเค รากูกำลังตามชิวานีไป
อ๋อ ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะมั้งมีรากูทั้งคน
อืมใช่ ใช่เลย หลานสาวฉันโชคดีมาก นอกจากเออฉันแล้วก็ยังมีคนอื่นที่คอยดูแลเธออีก รากูก็คอยดูแล และ อาบิมันยูก็คอยดูแล และฉันเชื่อนะว่า อาบีมันยูเนี่ยจะดูแลหลานฉัน เป็นอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่อง
ใช่แล้วค่ะ เขาจะดูแลชิวานีดีแน่ๆ
อืม <laughs>
อืม อืม อืม
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
เฮ้ย ทำไมติดต่อไม่ได้ล่ะ อาบีกำลังเล่นอะไรอีกแล้วนะ เฮ้ย
คุณหนู
อืมรากูคุณปู่ให้เธอตามมาเหรอ
อ๋อไม่ครับแต่ว่า
มีอะไรอะ
ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณ
รากูไม่ใช่ตอนนี้นะไว้คุยกันทีหลังได้ไหม
เออคุณหนูครับคุณหนูครับเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะครับขอคุยด้วย
รากูฉันบอกแล้วไงไม่เข้าใจหรือไงเหรอ
คุณครับฟังผมก่อน
รากูไปเถอะไปได้แล้ว
เออ ฮัลโหล
ฮัลโหลรากู เป็นยังไงบ้าง
สุมิตรา
ทำอะไรอยู่ล่ะ
มีอะไรด่วนไหม
เออทำไมล่ะ ฉันน่ะโทรหาเธอไม่ได้เหรอ
เออฟังนะเออคุณคุณ
ทำไมพูดตะกุกตะกัก ไม่ต้องพูดแบบเกรงใจก็ได้
เออผมจะโทรหาที่หลังนะ
ทำไมล่ะ ทำไมไม่คุยกับเธอคุยตอนนี้เลย
แต่ว่าคุณหนู
คุณหนูเหรอ คุณหนูอยู่ด้วยเหรอ
สุมิตรา นี่คู่หมั้นของเธอใช่ไหม
เออ เออคุณหนู
อืม
นี่เธอจะต้องคุยกับสุมิตราแล้วก็ดูแลสุมิตรานะ เหมือนที่อาบีดูแลฉันไงเข้าใจไหมแล้วก็จำไว้ด้วยนะ ว่าไง
เออคุณหนูผม
ยรากู คุณหนูก็สั่งแล้วนะ เธอต้องคุยกับฉัน
เออ
ตัดสายทำไมกัน
ตัดสายทำไมกันนะ
คุณหนูฟังผมก่อนนะคุณอาบีพยายามจะ
นะ อืม ฮะ ฮะ
เออคุณหนู
อืม <laughs> ชิวานี ไปกันเลยไหม?